เลี้ยงลูกอยู่บ้านก็เฮ็ดคลิปไปนำแหล้วพี่น้องเอ้ยคลิป YouTube เข้าไปเบิ่งให้แหน่เด้อกดไลก์กดแชร์ให้แหน่กดติดตามให้แหน่ <laughs> เออ เลี้ยงลูกไปนำก็เฮ็ดคลิป YouTube ไปนำประเดี๋ยวต่อไปก็คือจะเฮ็ดเอ่อก็จะมีคลิปนวด คลิปทำอาหาร คลิปอิหยังนั่นแหละก็ต่อๆไป แต่ว่าตอนนี้ก็เกริ่นๆไว้ก่อน เกริ่นไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอันขายสินค้าอยู่อะนะอ่าย้านบ่แม่นก็ขายสินค้าไหมก็คือสิมีไลฟ์ทั้งไลฟ์สดทั้งใน YouTube จั่งซี้นะก็อาจจะเฮ็ดใน YouTube ใครสนใจสั่งอะไรก็อันนี้เข้ามาเลย แอดไลน์เข้ามาเลย แอดไลน์สั่งเข้ามาเลยจั่งซี้นะแต่ว่าถ้าในถ้าในเอ่อในเพจมีแบบข้อความรับข้อความก็ก็ส่งข้อความเข้ามาเลยจั่งซี้นะพี่น้องอืมเพราะว่ามันมันจะจะมีทั้งใน YouTube ก็คือจะเฮ็ดใน YouTube แล้วก็จะเฮ็ดในไลฟ์สดจั่งซี้นะคือสามารถส่องได้สั่งได้ตามช่องทาง LINE เลยจั่งซี้นะเราจะได้โอนสลิปโอนหยังเข้าไปจั่งซี้นะ หรือว่าสะดวกโทรโทรมันก็ผู้ใดบ่มี LINE มีหยังซี้ก็โทรมาจั่งซี้นะอ่าแต่ว่ามันก็ต้องมีการเก็บสลิปการเก็บหยังกันไว้ซั้นเนาะเออนะก็คือเราก็มาพูดต่อนะคะในการเรื่องเรียนในการเฮ็ดงานอ่าผ่านช่วงเราก็เก็บประสบการณ์เพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะนี่คือเว้าเรื่องเรียนเรื่องการเฮ็ดงานก่อนนะบ่ว่าเราจะเฮ็ดงานหม้องใดมันก็มีทุกผู้ทุกคนผู้รักผู้ชังหรือการแข่งแก่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันมีเบิดอ่าขึ้นอยู่กับว่าหม้องใดสิร้ายแรงเป็นแรงส่ำใดเราก็อดเอา อดเอา อดได้ส่ำเราอด อดบ่ได้เราก็ว่ากันไปตามเรื่องของแต่ละคนเนาะอ่าพอบัดใดทีนี้แต่งานใดก็คือก็บ่คืองานเจ้าของ งานเจ้าของเราก็ต้องขยันเอง วางแผนเอง บริหารเองทุกอย่าง ออกแบบไอเดียเองทุกอย่างจั่งซี้นะ อันนี้คืองานของตัวเองหั้นนะ แต่เราสิเฮ็ดอยู่ไสเราก็ว่ากันไป แต่สำหรับข้อยนี่ ณ ตอนนี้คือเราเรียนจบแล้ว เราเก็บประสบการณ์ได้พอแล้ว เราก็มาเปิดค้าขายทำธุรกิจเล็กๆของตัวเองจั่งซี้นะ แต่เว้าถึงว่าก็มีขายรถเข็นอยู่เด้อพี่น้องมีลูกมีรถรถเข็นให้เช่าทำขายด้วยนะ มีขั้นขนาดกลางกับขนาด ก็ไม่ใหญ่มากก็อยู่ในขนาดกลางและก็ขนาดเล็กอ่าแต่บัดนี้นี่ก็ต่อไปก็เดี๋ยวมีผลิตเองและก็มีเอ่อผลงานของสำหรับค้าขายนี่หลายอย่างอยู่จั่งซี้นะเรื่องเคาน์เตอร์เรื่องหยังจั่งซี้ก็เดี๋ยวมีการทำเอง แต่ตอนนี้ก็อ่าก็ซื้อเขามาไว้แล้วส่วนหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้องแล้วก็ ถามว่าตอนนี้คือเรียนจบมาแล้วทำอาชีพอะไรบ้างอ่าข้อยก็เอาตามประสบการณ์สายงานที่ข้อยเรียนมาได้ได้สัมผัสมาจั่งซี้เนาะเออคือว่าคือตอนที่เราไปอยู่พัทยาคือกันอ่ามันจะมีช่วงเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าข้อยเปิดร้านอาหารแล้วปุ๊บบัดนี้นี่เกิดอุบัติเหตุเกือบตายกับเจ้าของหั้นนะก็คือถูกรถชนรถนั้นก็เหลือแต่ก้างเหลือแต่ซี่โครงแต่ก็ผ่านมาแล้วตรงจุดนั้นก็คือเฮ็ดให้เราแข็งแรงอ่าประมาณสิบปีผ่านมาแล้วก็คือเราสิเริ่มต้นใหม่อีกเราสิเริ่มต้นใหม่อีกก็คือว่าเราสิเริ่มอยู่ไสบัดนี้ก็เฮ็ดงานโรงบาลทำอาหารรักษาโรคเราก็คิดไปอุ๊ยบ้านกูก็ยังบ่ทันแล้วรถก็ยังบ่ทันแล้วอ้าวกูต้องการเงินอีกตัวนี้ว่าซั้นเฮ็ดงานเฮ็ดเงินว่าซั้นเฮ็ดงานโรงแรมเฮ็ดงานโรงแรมเฮ็ดอยู่ไสก็ได้ตั่วว่าซั้นเอ้าลองไปพัทยาเบิ่งว่าซั้นบัดห่าได้ผู้ชายบัดห่าได้ผู้ชายว่าซั้นบัดห่าได้ผัวพร้อมบัดห่าได้งานพร้อมว่าซั้นเอ้าก็ไปพัทยาไปพัทยาไปอยู่กับหมู่ไปเช่าอยู่กับหมู่ก็ธรรมดาเราคนชีวิตเรามันเจอมันไม่ได้ดีล้วนมันก็มีทั้งคนดีคนร้ายเราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต้องดูแลตัวเจ้าของเองนำอือก็โชคดีอยู่พี่น้องเราก็ไปแล้วหม้องใดประสบการณ์ชีวิตเราเราก็หาก็นวดไปนำก็ไปอยู่ร้านนวดนำเราก็อั่นใหม่ใหม่ก็คือบอกแล้วว่าได้งานอะไรก็เอาไว้ก่อนก็คือเป็นอยู่ร้านนวดนำบัดนี้นี่ก็ก็ไปปุ๊บก็โชคดีเลยก็ได้คนดูแลอะจะดูแลเท่าใดบาทเราก็เริ่มมาจากหลักพันหลักหมื่นก็ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ เอาก็เป็นธรรมดาก็เฮ็ดให้เราอยู่รอดไปทีนี้ก็เราก็หาเฮ็ดงานเฮ็ดหม้องนั้นหม้องนี้แหน่งานโรงแรมแหน่เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยเอาที่มันอยู่ได้คือเราชอบด้วยแล้วเราอยู่ได้อะ <coughs> บัดนี้นี่เราก็เจอพวกผู้หญิงที่เขาเฮ็ดงานบาร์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 อ่าบาร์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 ไปแต่ข้อยแนะนำเลยว่างานบาร์มันเป็นสายตรงมันเป็นสายตรงสำหรับคนที่อยากหาผัวฝรั่งแต่เขาก็จะมีอายุจำกัดอ่าแต่คุณถึงคุณจะอ้วนจะผอมแต่ถ้าคุณตั้งใจจะลดหรือคุณตั้งใจจะหาแฟนฝรั่งก็แนะนำให้เฮ็ดงานบาร์ไปเลยเพราะว่ามันสายตรงมีโอกาสที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขาผู้ชายเขามาแล้วเขาก็มาหาคุณเลยแต่จะยังไม่จริงใจด้วยจั่งซี้นะพี่น้องแต่จะยังไม่จริงใจด้วยก็เด็กอายุเท่าไหร่ก็ว่ากันไปงานบาร์เนี่ยคือเมื่อก่อนนี้มันอาจและมันยังจะเป็นไม่เป็นที่ยอมรับนะพี่น้อง แต่ทุกมื้อนี่ถ้าไผอยากหาผัวฝรั่งอยากได้ผัวฝรั่งไปเฮ็ดงานบาร์โลด มันสิมีหม้องพัก เราต้องเลือกเอาที่มีหม้องพักคือพวกหมู่ที่มันโพสต์มาให้ข้อย ข้อยก็กดแชร์กดแชร์ออกไปอยู่ ถ้าตัวใดมันแชร์ออกไปได้ คือมันจะมีที่พักพร้อมเงินเดือนไม่ต่ำกว่าหมื่นหนึ่ง ที่พักพร้อมเงินเดือนบางทีมีอาหาร มีค่า drink ค่า drink คือแบบพวกเจ้ามักเมามักม่วน มักกินเบียร์หรือกินเหล้า มันก็ให้ drink ละห้าสิบบาท หกสิบบาท แปดสิบบาท อะไรก็ว่ากันไป เฉพาะดื่ม เฉพาะมึงดื่มฟรีนะ มึงดื่มฟรีได้ตังค์ด้วย ดื่มฟรีได้ตังค์ด้วย แถมมึงจะได้ผัวอีก แถมผัวเอาเงินมาให้อีกนะ มันบ่ดีหม้องใดงานบาร์นั่นถามแหน่ อันนี้ก็ต้องไปสัมผัสก่อน ใช่ มันอาจจะใส่ชุดวาวๆวิบๆบางที่ บางที่คือเขามันเป็นจุดขายของเขาอะ เออ ใส่โป๊ใส่อะไรยังไง หรือว่ามึงสิใส่ชุด ไม่มีใครใส่ชุดว่ายน้ำ เขาจะใส่เพื่อเรียกลูกค้าแค่นั้น อืม พี่มิน <coughs> เอาน้ำมาให้มามีกินนะ เอาน้ำมาให้กินแหน่ เอากินนี่ไหม ว่าเอาน้ำมาให้กูกินแหน่อยา ห่วย เออบัดนี้นี่ก็งานบาร์ค่ะ คือได้ทั้งทิปได้ทั้งค่าดื่มแบบนี้ค่ะ กูมักกินเหล้า กูมักเมา กูมักม่วน กูมักกินเบียร์ มึงจะกินหยังก็เลือกเอาค่ะ แถมกูให้เงินมึงอีก นั่น เออ อันนี้ข้อยบ่ได้ว่าแนะนำให้พวกเจ้าไปเฮ็ดงานบาร์ แต่ว่าถ้าใครอยากหาผัวฝรั่ง อยากหาเงินด้วย มันงานบาร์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  คืออยู่ในพัทยาจั่งซี้มันใกล้บ้านเนาะ หม้องใดเขาขึ้นป้ายไว้ก็ไปถามเบิ่งโลด บ่ต้องย้าน ผู้ใดโชคดีก็ได้ผัวไว ขึ้นไว รวยไวพร้อม ผู้ใดอ้วน ผู้ใดเบื่อแล้วผัวไทยว่าซั้นอยากไปหาผัวฝรั่ง เอ้าก็ลองไปเบิ่ง เขาก็มีหม้องอยู่ให้พักฟรี ถือแต่กระเป๋ากับเงินสำรองกินไป เราก็ไปหาใหม่ อ้าว อั่น หาอย่างเดียวเนาะลูกค้าบ่ไปบ่ไปผัว เขาเอิ้นว่าไปผัว ผัวมา ผัวมาเอาบ่ไปผัวจั่งซี้ เจ้าก็ได้บ่ต่ำกว่าหกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วเดะพี่น้อง อ่า มันแค่เจ้าย่างเสิร์ฟซื่อซื่อเจ้าได้ค่าดื่มของเจ้าจั่งซี้นะ เจ้าได้ค่าดื่มของเจ้า เจ้าได้เงินทิปเงินหยังจั่งซี้รายวัน แล้วก็เจ้าบ่ได้เสียค่าที่พักจั่งซี้ เจ้าก็ได้บ่ต่ำกว่าเดือนละหกหมื่นเจ็ดหมื่นพู้นเดะ เออ จะบ่ได้ไปขายเด้ เขาจะไปขายเป็นแสนค่ะ เดือนละแสนกว่าค่ะ แสนขึ้นกับแสนปลาย แสนขึ้นค่ะพี่น้อง การันตีได้เลยค่ะ เออ แฮงเจ้าแฮงหน้าดอกดอกสายฝอแน่นี่เจ้าพยายามลดหุ่นเป็นหยังข้อยคือรักษาหุ่นข้อยอยู่ตลอด เพราะว่าข้อยจะหาอีกเป็นสิบก็ได้พี่น้อง อ่า ก็จั่งท่าเบิ่งกันไปเนาะ เออ รอลูกข้อยใหญ่จักหน่อยเนี่ย แต่ขนาดสามสิบกว่าโล ยี่สิบแปดโลซะ ยี่สิบแปดโลก็ลดมาแล้วสาจะสามสิบโล น่าจะเป็นยี่สิบแปดกิโลลดมาแล้วนะ ตอนนี้แล้วก็จะเอาลดอีกนะคะ ก็เลยต้อง ต้องค่อนควบคุมเจ้าของไปในจักหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปจ้ะ